สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้รับชมคลิปวิดีโอทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับจะมาเปลี่ยน SSD ให้กับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ Sony นะฮะ VAIO หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา SSD ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่อง CD-ROM เนี่ยเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวเก่านะครับ ช่อง CD-ROM เป็นฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าจะเป็นไดรฟ์ไว้เก็บข้อมูล แล้วก็ SSD เนี่ยจะเอามาไว้เป็นไดรฟ์ C นะฮะสำหรับบูตนะครับเนาะ เรามาชมดูกันนะครับ มารอชมนะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหม มันจะไวขึ้นหรือเปล่ายังไงนะครับ ก็สเปคของโน้ตบุ๊กก็เป็น i3 นะครับ แรมมันถูกเพิ่มมานิดนึงเป็น3 จิกนะฮะ ตอนแรกมัน2 กิกเนาะ การ์ดจอเป็น ATI นะครับ ตามนี้นะครับเนาะ i3 330M ก็เก่าพอสมควรนะฮะเนาะ เมื่อก่อนมัน support Windows 7 นะฮะ ฮาร์ดดิสก์เก่ามัน 320 เนาะ อ๋อ แรม 3 นะฮะ อ๋อ เขียนไว้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาประกอบเสร็จแล้วก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ฮาร์ดดิสก์ SSD นะฮะ ก็แกะมาแล้วนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะ Lexar นะครับ Solid State Disk นะครับ SSD เนาะ 256 เลยนะครับ 256 เนาะ บางตัวมันไม่เต็มนะ มันได้ 250 หรือ 240 อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ 250 นะครับ ครับ ลองดูนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ใส่ SSD ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ใส่ SSD ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะ มันจะมีน็อตแค่ 4 ตัวยึดข้างในนะครับ แล้วก็ยึดน็อต 2 ตัวนี้นะฮะ ใส่เข้าไปแล้วก็เลื่อนชุบล็อกน็อต 2 ตัวนะฮะ ทีนี้มาดูตัวนี้ครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ก็มีน็อตอยู่ 4 ตัวนะฮะ 1 2 3 4 ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปก่อนแล้วก็สไลด์ลงนะฮะ ใส่กลับไปก่อน ใส่ลงชึบ สไลด์ลงมันก็ขั้วตรงนี้มันก็จะเข้ากันดีนะครับ แล้วก็ ดูรูน็อตให้ตรงแล้วก็ขันน็อตอีกนะฮะ4ตัวนะครับ เพื่อความแน่นนะครับ นี่นะครับ ขันน็อตอีก4ตัว เดี๋ยวผมทำให้เสร็จแล้วก็ประกอบเลยนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนการลง Windows นะครับเนาะ ขั้นตอนการลง Windows แล้วก็มาเทสความไวกันนะครับ โอเคนะครับ ใส่ ฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมไปตรงช่อง CD-ROM นะฮะเพื่อ เอาไว้ใช้เก็บข้อมูลนะครับ ผมทำมือเดียวมันไม่ถนัดเนาะเดี๋ยวผม ขออนุญาตใช้ สองมือนะครับ เดี๋ยว แต่ว่าต้อง หยุดคลิปไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมทำก่อนนะครับ ครับ CD-ROM ตัวเก่านะครับ มันจะมีหูช้างตรงนี้นะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะ มันจะมีหูช้างอยู่ตรงนี้ แล้วต้องแกะมาใส่ ตัวใหม่ด้วยนะครับ เพื่อจะเอาไว้ยึดกับตัวเคสของ โน้ตบุ๊กนะครับ ต้องแกะมาใส่ด้วยนะครับ ครับ ขั้นตอนนี้ เสียงดังลูกขั้นตอนนี้ก็เป็น ขั้นตอนการ ลง Windows นะครับ แบบใช้ Acronis นะครับ Acronis Boot นะฮะใช้ Acronis Boot ผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ ตอนนี้กำลัง Detect Drive นะฮะ แล้วก็เลือก Image นะฮะ เลือกไฟล์ Image ที่จะเอามา Backup คืนนะครับ